เอาละครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับพี่โก้ช่องช็อกโกแลตนะครับผมแล้วเราก็อยู่กับ Roblox map Fisch นะครับมีใครยังเล่นกันอยู่อีกบ้างนะครับผมสำหรับ map นี้นะใครเล่นอยู่ก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่โก้ด้วยนะครับแล้ววันนี้เรามาดูกันว่า Fisch มีอะไรอัปเดตบ้างนะครับหลังจากอัปเดตปลาวาฬสีทองไปต้องบอกเลยว่า map Fisch ยอดโคตรตกนะครับและคนเล่นโคตรน้อยลงโคตรโคตรเลยนะครับทำให้สัปดาห์นี้นะต้องแจ้งข่าวร้ายบอกกับทุกคนว่า map ปิด หยอกนะครับผม <laughs> อย่าเพิ่งตกใจนะยังไม่ปิดนะครับผมแต่ว่าจะเป็นการพักอัปเดตนะครับซึ่งเนื่องจากในค่ายเดียวกันนะตัวเกมตัวนี้มาแรงมากก็คือเกมปลูกผักนะครับผมกระแทก Fisch หล่นไปเลยยังเหลือสองร้อยผู้เล่นเนี่ยครับโอ้โห ขนาดในเซิร์ฟ test เหลือสองร้อยผู้เล่นเนี่ยครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับผมว่าตอนนี้นะครับผม Fisch หลังจากอัปเดตนะครับผมรอบนี้เนี่ยไม่มีมาอีกทีนะครับเจ็ดมิถุนายนนะครับเป็นโจรสลัดและการค้านะครับสำหรับอัปเดตนี้ก็เป็นอัปเดตเล็กๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่ามีอะไรกันบ้างนะครับสำหรับตลาดการแลกเปลี่ยนตรงนี้ซื้อขายนะครับยังไม่เปิดนะฮะเปิดอีกทีอาทิตย์หน้าอัปเดตใหญ่นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าหลายคนน่าจะผิดหวังรวมทั้งพี่โก้ด้วยนะครับผมโอเคแต่อัปเดต เอ็น พี ซี มาอีกหนึ่งตัวนะครับซึ่งมีเบ็ดใหม่อยู่ในนี้นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าวิธีการเล่น quest นี้เล่นอย่างไรนะครับซึ่งเป็น quest คาวบอยนั่นเองนะครับผมอ่านะก็จะเป็น quest คล้ายๆแบบ quest hunter ล่าปลาอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งเราต้องมีเพื่อนอีกแล้วนะครับมานะในการเล่นก็สามารถเชิญเพื่อนนะครับมาตกปลาและสามารถ spin สุ่มนะครับเพื่อนะครับเอาเบ็ดใหม่ตรงนี้ได้นะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าโคตรเศร้าเป็นยุคตกต่ำของ Fisch แล้วนะครับผม ต้องบอกเลยว่าหลายคนที่แบบเล่นมาสะสมเบ็ดมานะครับก็อยากจะร้องไห้นะครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ไปเล่นปลูกผักกันต่อนะครับ map อื่นกันต่อใครมี map ดีๆแนะนำก็อย่าลืมแนะนำพี่โก้เข้ามานะครับมานะครับว่ามี map อะไรดีๆบ้างนะครับแต่เดี๋ยวก่อนเรามาดูนะครับนอกจากอัปเดตนี้เข้ามานะครับรอบหน้ามีอะไรอัปเดตมานะครับสำหรับรอบหน้านะครับก็น่าจะเป็นอีเวนต์ใหม่และก็เมืองใหม่ที่กำลังสร้างกันอยู่นะครับซึ่งยังน่าจะยังไม่เสร็จนะครับน่าจะโดนโยกทีมนะครับไปทำเขาเรียกว่าเกมปลูกผักนะครับตอนนี้เนี่ยอ่านะก็ได้แต่มีการ spoil นะครับเมืองใหม่ออกมาซึ่งคาดว่าเป็นเมืองโจรสลัดนะครับมานะก็ต้องรอดูนะครับว่าเมืองการค้ากับเมืองโจรสลัดเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับผมสมการรอคอยหรือเปล่าที่อัปเดตวันนี้นะครับวันเสาร์นี้ สัปดาห์นี้ไม่ได้อัปเดตนะฮะแต่ไปอัปเดตสัปดาห์หน้าแทนก็ต้องรอดูนะครับเอาละครับสำหรับข่าวสารวันนี้ก็ประมาณนี้นะฮะหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับและใครมาแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันนะฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม